อยู่ประเทศนี้
เยอะแยะ
คนกินบ่อย
สวัสดีครับทุกท่าน สบายดีขออนุญาตถ่ายเด้อ
เดี๋ยวคนจะ
เอาเพิ่นกินอยู่ ถ่ายคลิปเจ้าเด้อ
ข้าวจี่ปาเต้
ข้าวจี่ข้าวจี่
ปาเต้
ปาเต้
เพราะว่าตับนี่บ้านพี่เอิ้นปาเต้ ตับ ขนมปังนี่เป็นแซนด์วิชชื่อ
ดูเพิ่นใส่ อันนั้นเครื่องเนาะ
แต่ว่าตับ
ตับบด
ตับบดดัดแปลงแน่ก็ที่บอก
ผสมยังในตับนี่
ผสมกับอันนี้
ขนมปังนี่บ่บดใส่กัน อ๋อ โอ้ยมาตั้งหลายรอบพี่น้องเพิ่งได้กิน
จอกนึง จอกนึงบ่
บ่มีกาแฟฮ้อนบ่
มีแต่กาแฟเย็น
มีแต่กาแฟเย็น เย็น
แป๊บซี่สอง น้องปอนเอาไหม น้องปอนไม่เอา
กาแฟ น้ำจอก
โอ้ตื่นขึ้นมาคนเลยอยากกินฮ้อนๆแบบที่ได้กินเย็น
เนาะ
แห้งเป็นเม็ดเนี่ยโอ้เห็นไข่มุกขยะไข่มุก
<laughs> โอ้ใส่อย่างเดียวเนาะเมื่อกี้นี่
ใส่
มายองเนส หมูสับ แล้วละบัดนี้กินเลยบ่
เออเอาแจ่วฮ้อน
ซับหมูหยอง
อ้าว
แตงกวาโอ้ของแฟนพี่บอก
แจ่วบ่นี่
จะห้ามใส่แตงกวาให้เพื่อนเด้อเพื่อน
ให้พี่เอกก่อนก็ได้แต่
พี่เอก
มาพี่ก็ได้พี่
ลูกนะเด้อพี่เอกเด้อเก็บไว้ใน
ประเภทแบบ
ซื้อเลยเพิ่นสิกินเลยค่ะ
กินได้ปะ
มา
ขออย่ามันเนี้ยบ่ใส่ตรงนี้
กินทั้งถุงนี้เลยบ่
พอแล้ว
บ่
เจ้าลองเบิ่งดู
<laughs> เราสิว่าคือสิซัวแท้กินเบิดถุง <laughs> หยอกเด้อสาวยังนอนนี่เนาะ
บ่เป็นหยัง
น้อยดี
ขายซุมื้อวะอยู่นี่วะ
กูมือ
สกุลนาลาว
นี่บ่เฮือนเจ้าวะ
เพื่อนค่อยอยู่ข้างหลังพุ่นหลังนี้เข้าไปอีกอันนี้เพื่อน
อืม
เที่ยว อีกก้อนนึงเราบ่ใช้อันนั้นว่ะ
แม่
ใส่แตง
ข้าวเหนียวปาเต้
ใส่แต่ เอออันสุดท้ายห้ามใส่แต่
ใส่แตง
มีชีส
อีกก้อนนึงสี่ก้อนแล้วว่ะ
มีตับเนาะใส่เพิ่นใส่ตับบด
อย่าลืมเด้อ
เครื่องปรุงมีตับบดมีหมูยอมี
จ่ายเงินได้
มีพริกไทยมีเอ้ยแตงมีเส้นฝอย
แตงก็บ่ใส่อันนี้หอมอันนี้ก็
ๆแต่ก็อันนี้เจียวบ่นี่
แจ่ว
นี่เจียวพี่น้อง
เจ้าบ่กิน
ซอสหยังเจ้าใส่ซอสหยังแค่ชุบ
ซอสโรซ่า
ไซโลซ่า
เผ็ดบ่
เดี๋ยว
โอ้เผ็ดเลยอย่าใส่เลย
เดี๋ยวเด้อนี่ฮะสาวเพิ่นนี่ขายกาแฟเนาะ
มันยังเม็ดใช่ป่ะ
เอามายองเนส
สาวหยังสาวขายกาแฟดิ
มายองเนส
ค่ะ
สาวพา
โสดเด้อ
ฮึ โสดวะ โอ้สาวพาสาวพาโสด หักอยากได้คู่ปะ อายุเท่าไหร่แล้วเจ้าสาวพา
25
25อยากได้คู่บ่
อยากได้
อ๋อมักผู้บ่าวแนวไหนเนาะ
แนวใดก็ได้
แนวใดก็ได้หวะผู้บ่าวไทยเอาอยู่บ่
ผู้บ่าวไทยโอ้บ่าวไทยแฮงมักแล้วเนาะ
ผู้บ่าวไทยแฮงมักบ่อ๋อ สาวพาอายุ25โสดเด้อเพิ่นว่า โอ้แวะมาซื้อปลาข้าวจี่เพิ่นว่า เดี๋ยวขอซิมก่อน ขอซิมก่อน เห็นอยู่บ่สิมืดแท้ ข้าวจี่ พี่น้อง โอ้คือใหญ่แท้บัดนี้ กัดทีละน้อยบ่หรือคำเดียวโลด อร่อย แปลกๆ เครื่องมันจะมีตับบด นะเพิ่นทาก่อนข้างใน ตับบด แล้วก็ใส่พวกหมูหยอง หมูยอ แตงซอยเป็นเส้นๆ แล้วก็ผักชี นะตัด แล้วก็ใส่ซอส แซ่บเนาะ
แซ่บ
อืม
โอ้ย
อืม อืม
มาแต่ไทยพุ่นบ่
เลย อืม ครับ ยืนกินกันหน้าร้านเลย จอกเท่าไหร่คาเฟ่
อยากกินชาไข่มุก
จอกละ10,000
โดย
ชาไข่มุกไงเนี่ย
ใส่ชาไข่มุก
นี่เอาชาไข่มุกเผือก
ชาไข่มุกเผือก
อยากกินฮ้อนพอได้กินเย็นโอ้ย
อืม
เจ้าบอกเด็ก
แซ่บอยู่พอได้อยู่พี่
โอ้บ้ามันเป็นเพชรนี่มากมาก
หืม
มันเป็นเพชรนี่มาก
บ่
เฮ็ดยังออก
บ่เห็นตาจนเหลือกพี่น้อง
จะถ่ายไปถ่ายหลังคา
ยังเป็นแล้ว
พอแซ่บบ่
เอาเพิ่นอายกล้องผมกินเนี่ย ได้แต่หลังคา ว่าอยู่
เราว่าเราโสดนะ
ว่า
อืม โอ
ขาย
้ ไปขายท่าน
ประธานได้ส่ง
เอาหวานเลยหวานก็
แซ่บพี่น้อง ข้าวจี่
อันเลื่อนนั่นไปทางนี้ป่ะ เลื่อนใหญ่ๆอ่ะ
โอ้ยแรง
ไปทางคุณเนี่ยทางทานเซตน่ะตรงไปเลย สุด
ทางซื้อ
คนจะคุยกับเขา
แซ่บโพดพี่น้อง แซ่บด้วยหิวอ่ะ หิวแซ่บ
แทนเขาเลย
ยังไงบักพร้าวนะ
ข้าวจี่นากาย
แซ่บจีนากาย
จะมีกระเพาะมันตัวไซส์แล้วหรือเปล่า บ่มี
ใช่ไหม
ถ้ามีเอามาโชว์พี่ไว้หน่อยพี่ชอบ
โอเคบ๊ายบาย